ต้องบอกว่าคนเนี่ยเยอะมากหู แบบ เขาแจกฟรีกันเหรอก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยในร้านเขาเนี่ยก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกาเหลาพวกไส้ลวกจิ้มแล้วอันนี้ผมสั่งบะหมี่ต้มยำน้ำกับบะหมี่แห้งมาขอลองหน่อยครับ ไม่ต้องปรุงก็ได้เหรอเนี่ย ว่าไงครับผม
คุณจะมาทำลาย แบบโอ้โห
อะไรพี่หอย
ในสถิติแบบโอ้โห
หรือเราสั่งไปเลยไหม
สั่งทีเดียว
ร้อยไหมล่ะ ทำไมอยู่ดีพี่มาเปิดก๋วยเตี๋ยว
แรงบันดาลใจก่อนตอนนี้ก็คือมันเป็นยุคที่เราอยากหาอะไรที่ทำเป็นอีกแบบหนึ่งเอ๊ะแล้วทำอะไรแล้วมันจะ
พี่ไม่ใช่ในวงการใช่ไหม
ไม่ใช่วงการก็คือทำอาหารหรือว่าการเปิดร้านอาหารหรือการทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ในวงการ ครับ
มันรู้สึกมีความสุขเพราะว่าเราชอบกินแค่นั้นเองตอนแรกเนี่ยเราวางไว้ว่าเป็นขนมก็เลยไปเจอมาสเตอร์คาว
อ่า
ที่บรรทัดทอง original เขาอยู่หาดใหญ่
ครับ
ไปกินปั๊บเรารู้สึกชอบแล้วเราไปกินไอ้ toast มันอะ toast มันอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากก็เลยลองคุยคุยอ้าวเขาก็อยากให้เราเป็น partner แฟรนไชส์กันเราก็เลยมาเปิดที่หทัยราษฎร์ไปร้านแรกเราก็คิดว่าอ่ะ
อ๋อ
step ต่อไปอีกสัก
สักแป๊บนึงสักแป๊บนึง
4-5 เดือนแต่มาพร้อมกันเลยผมไปตื้อสูตรนี้จากเชียงใหม่ซึ่งผมไปเที่ยวเชียงใหม่ทุกปีเป็นเวลา10 ปี 15 ปี
พี่ไปทำอะไร
ไปสวดมนต์ที่วอร์มอัพ
<laughs> แบบผมเอา
ไม่ก็ตื่นเช้ามาเราอุ้ยสวดมนต์หนักไปหน่อย หาอะไรสดชื่นก็เลยหาชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว search มาเจอบัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำชื่อก็แปลกดีช่วงอายุนี้แพ้ผงชูรส
อ๋อพี่แพ้ผงชูรส
แพ้ผงชูรสนิดนึงพอเราไปกินแล้วเขาติดป้ายว่าร้านนี้ไม่ใช้ผงชูรสและไม่ต้องปรุงผมไม่เชื่อว่ะ
ว่ามันจะอร่อยยังไงใช่ไหมพี่โอ้เข้าใจเข้าใจ
มันจะอร่อยยังไง ชามอ่ะก็เป็นชามเล็กเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูชามเล็ก
ทำแบบง่ายๆนะ ครับ
มีหมูมีตับมีไส้
อืม
ผมเป็นคนชอบกินไส้มากแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองไปกิน้ทำไมมันอร่อยวะเฮ้ยอร่อยแบบไม่ต้องปรุงแล้วผมกินทีละ
โอ
7-8 ชามทุกครั้งคนกรุงเทพต้องได้กิน
อ๋อ
ของอร่อยแบบนี้ก็เลยมันเป็นโครงการที่เราอยากทำอาหารอยู่แล้วก็เลยตื้อเขา
ก็เลยมาเปิดที่นี่
เขาไม่ให้
เอาแล้วพี่ทำไงอ่ะบังคับเขายังไงมา
ผมไปตื้อเขา3 ปี
ใช้เวลา3 ปี
3 ปีที่เราตั้งใจว่าเราทำอันนี้ยอมมาเปิดด้วยกันที่กรุงเทพวันนั้นเราดีใจมากแล้วเราขับหลงมาที่เส้นนี้ซึ่งเราบ้านอยู่ทาวน์อินทาวน์อันนี้เส้นเทพ่รักษ์วัชรพลตอนแรกเป็น
เส้นนี้ ใช
car care แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างด้วยดลจิตดลใจผมให้สินแสมาดูเขาบอกว่าทิศนี้ไม่มีอีกแล้วหายากมากๆเพราะหันไปทางทิศเหนือตรงคุณมีเห็นแห่ข้างบนไหมเอาไว้ดักลูกค้าเป็นฮวงจุ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวให้พี่อ๋อยรับแขกเพราะว่าตอนนี้คนเข้าร้านเยอะมากแต่ผมไปกินก่อนนะพี่นะ
ขอบคุณมาก ได้ใครถ้าใครอยากมานะผมบอกนิดนึงว่าจอดรถได้ริมถนนตั้งแต่9
โอเค อืม
โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นเพราะร้านผมเปิด10 โมงจนถึง4 โมงเย็นพอดี
พอดีเลย
แล้วก็สามารถจอดในปตท.ได้นะจ๊ะยกเว้นเซเว่นกับไปรษณีย์
อ๋อ
จอดได้คุยกันแล้วขอบคุณมากครับ
ฝากนะคุยแล้วขอบคุณนะครับผมไปเข้าไปข้างในดีกว่าไปพี่อ๋อยเดี๋ยวเจอกันครับไป
จ้ะ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าคนเนี่ยเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าโหเขาแจกฟรีกันเหรอก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยงงจัดต้องบอกนะครับว่าร้านเขาก็มองดูแบบโล่งๆโปร่งๆนะเพดานแบบสูงๆสบายๆด้วยวันนี้ที่ผมมากินเนี่ยอากาศมันไม่ร้อนมากเลยผมรู้สึกว่า อากาศสบายมากๆนะครับในร้านเขาเนี่ยก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะที่เด็ดๆนะครับก็มีเป็นพวกเกาเหลาพวกไส้ลวกจิ้มแล้วอันนี้ผมสั่งบะหมี่ต้มยำน้ำกับบะหมี่แห้งมาขอลองหน่อยครับ ไปครับ ไม่ต้องปรุงก็ได้เหรอเนี่ย ผมว่ารสชาติโอเคนะ กินง่ายครับ
รสชาติประมาณไหนอะ
ไม่ต้องปรุงก็ได้นะโอเคนะ มันมีความเผ็ดปลายๆหวานนิดหน่อยเปรี้ยวนิดๆคือรสชาติกลมกล่อมครับ ผมว่ากินง่ายครับที่นี่นะครับ อยากทำ reaction จังเลย แต่ทำไม่ได้ เขาจะมีเขียนว่าบัตรคิวเบอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงเวลาอร่อยแล้วค่ะ หมูนุ่มด้วยนะ นี่ผมขอกินแบบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยกินแบบแห้ง เพราะว่าเราสั่งน้ำมาเดี๋ยวถ้าทิ้งเส้นไว้ในน้ำนานแล้วมันจะอืดครับ
ขอได้ไหมคะ
กินดิ เอาดิ บุ๋มจะกินเนี่ยให้บุ๋มกิน บะหมี่ต้มยำแห้ง
บะหมี่แห้งต้มยำ
อันนี้เป็นต้มยำอ่ะทุกคน ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
แต่เผ็ดอ่ะ
อันนี้มันจะมีความแบบเข้มข้นนะ
ค่อยๆเผ็ดใช่ไหม
ก็ดีนะอร่อยนะ คนนี้น่าจะเคืองผม ผมว่าน้ำซุปเขารสชาติโอเคเลยนะ มาแล้วครับผมมาอีก15ชามนะครับที่สั่งไว้ ว่าไงครับผม
คุณจะมาทำลายแบบโอ้โห
อะไรพี่หอย
หนึ่งในสถิติแบบโอ้โห
คือเข้ามาเขาแนะนำพยายามให้สั่งทีเดียวเพราะว่าที่เนี่ยคนเยอะมากหรือเราสั่งไว้เลยไหม
สั่งทีเดียว
15 ชามแต่เอาโต๊ะเนี่ยมันมีที่วาง15 ชาม เราก็เอาอีก15 ชาม <laughs> แล้วก็อีก15 ชามบะหมี่น้ำใส5 ชามแห้งธรรมดา5 ชามบะหมี่แห้งยำ5 ชาม
ที่แอบชิมต้มยำแห้งอร่อย
ใช้ได้นะ มันอร่อยตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ชอบตรงที่สาขาเชียงใหม่มีแต่คนเชียงใหม่มากินที่นี่ อ๋อเหมือนแวะมาเที่ยวอ่ะ กินแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน อันนี้ไม่ได้พูดเยอะเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็กินลื่นๆเพลินๆนะทุกคน อร่อยมาก
ไม่หยุด
มันหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ โอ้แม่งเอ้ยยังไหวอยู่นะเรายังไหว
อันนี้ อันนี้มันยิ่งกินมันยิ่งเพลินพี่
เหมือนเด็กเชียร์หมี่
ท็อปเนี่ยท็อปเนี่ย
หมี่แห้งต้มยำไม่เครื่องใน
หมูชิ้นอย่างเงี้ยอร่อยอะทุกคน โอ้โห ต่อครับเอาแถวละ20ไหม นี่20มาเลยครับ
อร่อยไหมคะ
ก็ดูชามเอาครับ
เฮ้ย ที่ทานเยอะอยู่แล้ว
ครับ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่รสชาติจะดีขนาดนี้ ผมว่าผมกินน้ำก่อนดีกว่าทุกคน อันนี้34 35 36 37 38 39 40 41 100ไหมล่ะ จริงๆเนี่ยแค่เนี้ยก็อยู่ท้องแล้วก็อิ่มแล้วนะที่บอสกินอยู่ได้ไหลได้ไหล
บะหมี่แห้งยำ
ไหนไหนโชว์หน่อยบะหมี่แห้งยำเลย
ถั่วเขาจะเด็ดนะถั่วคั่ว
ถั่วคั่วดีใช่ไหม ลองกิน
มันจะมีรสถั่วนะ
ไอจูนกินอะไรจูนกินอะไร กินเหมือนบอส งานกินง่ายไหม
กินง่ายรสถั่วจะเด่นหน่อยที่นี่ถั่วคั่วถั่ว
ถั่วคั่วดีใช่ไหม หมูเขาแล่ออกมาดีแล้วมันก็มีความนุ่มผมว่าหมูเขาเด็ดเขาเดินมาเขาก็จะพูดกับทุกคนนะครับว่าลูกค้าคะรอนานหน่อยนะคะเพราะว่าเร่งทำให้อยู่ แต่กากหมูเขาอร่อยนะทุกคน แต่พี่ชอบหมูชิ้นเขามันมีความนุ่มแต่ไม่ใช่นุ่มมันเป็นหมูนุ่มไม่ใช่นะมีความเป็นหมูชิ้นแต่นุ่ม พี่ว่าบอสมากินอย่างเงี้ย มื้อปกติ กี่ชาม แบบแบบอยู่ท้อง
น่าจะประมาณ4
ทุกคนมองว่ามันน้อยอะแต่พอกินไปเรื่อยๆอะ เยอะเอาแบบไม่ฝืนเอาแบบแค่แบบเฮ้ยอิ่มพอดีมื้อเนี่ยภาพแรกผมคิดว่าต้องประมาณ 60-70 ชามแต่พอมากินจริงอะ40 ชามก็รู้สึกว่าโอ้อิ่มอิ่มแล้วนะผมว่าโดยรวมเขาทำออกมาดีครับ สั่งทีนึงแล้วต้องมาสั่งอีกครั้งหนึ่งเนี้ยเขากลัวลูกค้าจะเสียอารมณ์เขาก็พูดเลยเดี๋ยวลูกค้าจะเสียอารมณ์เพราะมันขาดตอนครับคนเขาเยอะมากพอคนเยอะมากเนี่ยการทำอ่ะมันต้องหมุนโฟตลอดใช่ป่ะเขาก็ต้องมีคิวในการทำใช่ไหมครับถ้าทีเดียวเนี่ยทุกอย่างมันจะเร็วมากๆคนอยู่ station ตรงการลวกเนี่ยประมาณ10บอกเป็น10คนนะขนาด10คนยังทำไม่ทันเลย เนี่ยถั่วเขาเวลามันไปเกาะในเส้นน่ะตัวน้ำยำได้เป็นตัวเดียวกับตัวนี้น่ากินนะทุกคนแต่ผมชอบสุดสำหรับผมนะคือชิ้นหมูนะ ผมว่าหมูเขาอะดี มองเหมือนการกินคล้ายๆ feel หมูนุ่มแต่ไม่ใช่หมูนุ่มพี่เวิร์คครับ เหนื่อยไหมครับ
สนุกค่ะ
พนักงานที่นี่ไม่มาหน้าบึ้งใส่นะมีความยิ้มแย้มตลอดเวลา บริการดีครับเขาก็ค่อนข้างทำงานเป็นระบบนะทุกคนตั้งแต่การลวกการเสิร์ฟการอะไรเงี้ยนะครับการคิดตังค์คนเยอะแบบนี้มันจะหมุนเวียนดีนะครับถ้าแบบทำระบบดีๆ ผมเห็นผู้หญิงปกติมานั่งกิน2ถ้วยถ้วย2ถ้วยผู้ชายนะกิน2คนบางที4ถ้วย ถ้าใครอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวบัวไหลนะครับพี่หอยนี่ก็เขาจะมาวันไหนแต่ส่วนมากเขาก็มาเกือบทุกวันแหละถ้าเขาว่างนะครับแวะมาได้เลยตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะครับหยุดทุกวันจันทร์แวะมาครับแถววัชรพลเทพรักษ์ตรงนี้แวะมาได้เลยครับผมก๋วยเตี๋ยวบัวไหลนะฝากบอกต่อด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาทำออกมาได้ดีใครที่ไม่ชอบกินผงชูรสเนี่ยเยี่ยมเลยร้านนี้นะครับฝากหน่อยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม พี่พักผ่อนนะพี่นะ